สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีสูตรเด็ดสำหรับคนที่ชอบเลี้ยงไม้ดอกมาแนะนำกันนะคะ ใครที่ชอบปลูกไม้ดอกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไม้ดอกที่เราต้องการให้ออกดอกแบบนี้ หรือไม้ผลที่เราต้องการให้เขาออกดอกเยอะๆเนี่ย เราก็สามารถที่จะใช้สูตรนี้ได้เลยค่ะ ที่เห็นอยู่นี่นะคะ เราใช้ไปประมาณ 2 อาทิตย์เองค่ะ ดอกเนี่ยมาพรึบพรับเลยนะคะ และขอบอกเลยว่าสูตรนี้เนี่ยครอบคลุมมากๆเลย เดี๋ยวตามไปดูกันเลยค่ะว่าวันนี้ดาวมีวิธีอะไรมาแนะนำกันค่ะ ที่เราจะใช้วันนี้นะคะ ก็เป็นผงถ่านค่ะที่เรามีเยอะอยู่แล้วนะ เพราะว่าแถวแถวบ้านเราเนี่ยก็จะมีแบบว่าคนเผาถ่านด้วยนะคะ ดาวก็จะไปเก็บเอาที่เขาล่อนทิ้งค่ะ ก็จะเป็นเศษถ่านดำๆแบบนี้ แล้วก็เศษถ่านก้อนเล็กๆแบบนี้ค่ะ คือเขาจะไม่ใช้ตรงนี้นะคะ ที่เราเก็บมาได้เนี่ยก็มีประมาณครึ่งกะละมังแบบนี้นะคะ ส่วนผสมหลักๆเราก็เป็นผงถ่านนี่แหละค่ะ ในผงถ่านเนี่ยก็จะมีพวกธาตุอาหารนะคะ มีคาร์บอน โพแทสเซียม แคลเซียม แล้วก็ยังจะมีพวกปรับสภาพให้กับดินของเราด้วยค่ะ ยังช่วยไล่พวกมดเพลี้ยแมลงด้วยนะคะ นอกจากผงถ่านที่เราได้นะคะ สิ่งที่เราใช้ต่อมาก็คือนี่ ที่เห็นอยู่นี่เป็นขี้ไก่เก่าค่ะ หรือว่าขี้ไก่ตากแห้ง เราใช้ประมาณ 1 กระถางแบบนี้นะคะ ในขี้ไก่เนี่ยจะมีธาตุอาหารฟอสฟอรัสเยอะนะคะ จะทำให้ช่วยเร่งดอกให้กับต้นไม้ที่เราปลูกมากๆเลยค่ะ ถ้าบางคนไม่มีขี้ไก่นะคะ ก็ใช้ขี้สัตว์ปีกก็ได้เหมือนกันค่ะ ขี้ค้างคาวหรือว่าขี้นกก็ได้นะ ตัวผสมตัวต่อไปที่เราใช้ค่ะก็คือน้ำหมักค่ะ ท่านผู้ชมอาจจะใช้เป็นน้ำหมักอะไรก็ได้ที่เรามีนะ แต่ที่เราใช้วันนี้เนี่ยเป็นน้ำหมักปลาค่ะ เพราะว่าเราทำติดบ้านไว้อยู่แล้วนะคะ หรือว่าอาจจะเป็นน้ำหมักขี้วัวก็ได้เหมือนกันนะ และนี่ก็เป็นถังน้ำหมักปลาที่เราทำไว้แล้วนะคะ จะไม่มีกลิ่นแล้วก็ไม่มีเศษปลาลอยอยู่ข้างบนแล้วค่ะ ย่อยสลายไปหมดแล้วนะคะ เราจะใช้น้ำหมักปลาที่เรากรอกใส่ขวดไว้แบบนี้เพื่อสะดวกในการใช้ เราใช้ประมาณครึ่งแก้วนะคะ ต่อน้ำที่อยู่ในบัวเนี่ยก็ประมาณสัก 1 ลิตรค่ะ ตัวนี้เราจะใช้แบบว่าเข้มข้นไปเลยนะคะ หลังจากที่เราใส่น้ำหมักปลาลงไปแล้วนะคะ ตัวผสมที่2ก็คือจุลินทรีย์ค่ะ ตัวที่เราใส่วันนี้เป็นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ ถ้าท่านผู้ชมมี EM หรือจุลินทรีย์อื่นๆ ก็สามารถนำมาใช้ได้เลยนะคะ เราใส่ประมาณครึ่งแก้วค่ะ ตัวจุลินทรีย์เนี่ยจะไปช่วยเพิ่มประสิทธิภาพให้กับปุ๋ยผงถ่านที่เราทำค่ะ ทำให้มีจุลินทรีย์นะคะ สามารถไปทำให้ดินเนี่ยดี แล้วก็ต้นไม้สามารถหาอาหาร หรือรับสารอาหารที่เราให้ลงไปได้ดียิ่งขึ้นค่ะ อันนี้เราก็จะใส่บัวรดลงไปแล้วก็คนให้ทุกอย่างเข้ากันค่ะ พอเราคนทุกอย่างให้เข้ากันเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะปิดฝาทิ้งไว้1คืนค่ะ เพื่อให้น้ำหมักหรือน้ำต่างๆที่เราใส่ลงไปเนี่ยซึมเข้าไปในถ่านก่อนค่ะ หลังจากที่ผ่านมา1คืนนะคะ จะเห็นว่าที่เราทำไว้เนี่ยน้ำก็จะแห้งเป็นแบบนี้เลยค่ะ เวลาเราจะใช้นะคะ เราแค่ตัก ใส่ แก้วหรือกระมังอะไรของเราก็ได้นะคะ เสร็จแล้วเราก็เอาไปใช้ในการผสมดินปลูกต้นไม้ ลองก้นหลุมหรือว่าเอาไปตักใส่ต้นไม้ได้เลยค่ะ อย่างบัวดินที่เราปลูกนี่นะคะ เป็นการกระตุ้นให้ออกดอกเยอะๆค่ะ หัวสมบูรณ์นะคะ ออกดอกพรึบพร้อมกันเลยค่ะ นอกจากจะช่วยเร่งดอกแล้วนะคะ ยังช่วยที่จะทำให้ดินเนี่ยไม่แน่นด้วยค่ะ แล้วก็ยังเป็นการเติมจุลินทรีย์ให้กับดินด้วยนะคะ ช่วงนี้ก็กำลังออกดอกพรึบๆแบบนี้ให้ดูกันเลยค่ะ อย่างต้นพริกนะคะ เราต้องการให้เขาออกดอกออกผลเนี่ยใส่ไปเลยค่ะ ช่วยเร่งดอกเร่งผลนะคะ ไม้ดอกไม้ประดับต่างๆแบบนี้ค่ะ อยากให้ดอกดกดอกเยอะก็ใส่ไปเลยนะคะ หรือว่าถ้าเป็นไม้ที่เราปลูกไว้ในกระถางแบบนี้นะคะ เราก็สามารถที่จะใส่ได้ค่ะ อันนี้เป็นไม้กินใบก็ใส่ได้นะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ นอกจากจะช่วย เร่งดอกเร่งผลแล้วเนี่ยก็ยังช่วยปรับปรุงดินด้วยค่ะ ช่วยปรับสภาพความเป็นกรดด่างในดินนะคะ
อย่างตรงนี้นะคะ ดาวจะปลูกจินจูช่ายที่เราเคยทำคลิปชำไว้นะคะ ก็รากมาแล้วค่ะ เดี๋ยวดาวจะปลูกลงในตรงนี้เลยนะคะ อันนี้เนี่ยเป็นขวดน้ำที่เราทำไว้นะคะ ดาวเอาดินใส่ไว้เรียบร้อยแล้วแหละ ก็เนี่ยค่ะใส่ลงไปเลย ผสมดินปลูกไปเลยนะคะ ดินจะมีความร่วนซุยแล้วก็มีจุลินทรีย์ที่เป็นอาหารให้กับต้นไม้ของเราค่ะ ก็เนี่ยค่ะจินจูช่ายนะคะ ใส่ลงไป นี่ เดี๋ยวเขาก็โตงามค่ะ เสร็จแล้วก็รดน้ำหน่อยนะคะ นี่ ที่เหลือนี้นะคะ ถ้าใช้ไม่หมดเนี่ยก็หาอะไรปิดไว้ค่ะ เอาไว้ใช้วันต่อไปได้นะคะ และนี่ก็เป็นวิธีง่ายๆที่ดามาบอกกันค่ะ สูตรง่ายๆนะคะ ใช้ของที่เรามีค่ะ เรามีแบบไหนก็ใช้แบบนั้น สะดวกแบบไหนใช้แบบนั้นกันนะคะ จะได้ไม่ต้องไปซื้อให้แพงๆค่ะ ไม่ต้องสิ้นเปลืองเงินทองนะคะ ท่านผู้ชมก็ลองเอาสูตรนี้เนี่ยไปลองทำตามกันดูค่ะ
ส่วนผสมต่างๆที่ดาบอกไปเนี่ยก็สามารถปรับเปลี่ยนได้ตามที่เรามีเลยนะคะ ท่านผู้ชมก็ลองเอาไปทำตามกันดู สวัสดีค่ะ